สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะคะ ซึ่งอาจารย์จะแบ่งการทำนายออกเป็น 3 สถานะด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่คนโสด คนที่มีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ อาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีใครในใจ อยู่ณโมเมนต์นี้นะคะ เป็นอาการแอบรักแอบชอบที่คุณไม่กล้าบอกเขา ไม่กล้าที่จะเปิดเผยหัวใจต่อเขา เผลอๆชอบนานรักนานแบบเป็นสิ่งที่ฝังใจคุณมานานแล้วนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางเป้าหมายของคุณหรือว่าคนที่คุณชอบเนี่ยอาจารย์มองว่า เขายังอยู่ในโมเมนต์ที่เขากำลัง in love กับคนอื่นอยู่เลยอะคือเราเองก็ยังไม่ได้อยู่ในหัวใจของเขาอะเต็มที่นักนะคะ แล้วก็เผลอๆเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปมั้ง คือเขาหันหน้าออกจากคุณไปเลยอะเขาไปสนใจหรือว่าให้หัวใจกับคนอื่นอยู่นะคะ ทีนี้โดยสรุปแล้วสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะ ดูเหมือนความรักของคุณกำลังจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ไพ่กลางตรงนี้มันเป็นไพ่บุคคลขึ้นมานะคะ Nine of Wands นะคะ โมเมนต์นี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณจริงๆ คนที่คุณชอบไม่ว่าคุณจะชอบมานานขนาดไหนก็ตามทีเนี่ย แต่ดูเหมือนว่ากำลังจะมีคนมาจีบเขา หรือกำลังจะมีคนเนี่ยเข้ามาบวกเขาละนะคะ แถมอาจจะเป็นคนที่เขาชอบอยู่นานแล้วด้วยนะคะนะ แล้วก็น่าหรือว่าไม่อีกทีก็คืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างตรงสเปคมากๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าชาวราศีกันนะคะ คุณอาจจะต้องแบบเรียกว่าแอบรักด้วย แล้วแถมอาจจะต้องแบบแอบเจ็บในใจด้วยนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยคือถามจริงว่าถ้าให้กล้าไปจีบเขาก่อน หรือว่าไปเปิดเผยกับหัวใจให้เขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ จะทำได้ไหมเนี่ยคุณก็ไม่กล้าทำอีกเหมือนกัน มันเหมือนมีเรื่องของอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างดูอาจจะเป็นเรื่องของอายุเรื่องของสถานะเรื่องของอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็คุณอาจจะไม่อยากจะเสียเพื่อนหรือเสียสัมพันธภาพที่ดีไปนะคะ ไพ่คำแนะนำของคุณนะคะไพ่ใบนี้เนี่ย Oracle บอกว่าให้ be patient เห็นไหมเด็กมันกำลังต่อแถวกัน เล่น ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดจบดีนะ จริงๆ ถึงว่าจะมีคนอื่นอะเข้ามาจีบหรือว่าเข้ามาชอบเข้ามาเอาคนที่คุณต้องการอะไปเป็นแฟนได้ แต่มองว่าณโมเมนต์เนี้ย มันแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ในอีกไม่นานนะคะถ้าคุณรอคอยแล้วก็หัวใจคุณยังอยู่ที่คนคนนี้นานพอมันจะมีโอกาส ที่ให้คุณได้เป็นพระเอกนางเอกในนิยายของคุณบ้างนะคะขอให้รอตามคิวหน่อยก็แล้วกันอดทนให้เป็นนะคะไพ่แนะนำคุณแบบนี้นะ แต่อันนี้มันเป็นดวงทั่วไปนะคะมันไม่ได้หมายถึงทุกคนถ้าคุณอยากจะรู้ว่าตัวเองอะเฮ้ยคนคนนี้มันเป็นคู่ของคุณไหมรอแล้วคุ้มจริงหรือเปล่าเนี่ยคือคุณต้องมาดูดวงส่วนตัวนะอันนี้บอกไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ โอเคไพ่ค่อนข้างขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ Six of Wands นะคะอาจารย์มองว่า ไพ่แบบนี้เนี่ยนะคะคุณเองคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนอะไรสักอย่างจากแฟนจากคนรักเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าน่าจะสนับสนุนกันในเรื่องของการงานหรือความก้าวหน้าหรือว่าความสะดวกสบายต่างๆในชีวิตด้วยนะคะมีโอกาสที่หากว่าถ้าคุณยังไม่แต่งงานกันก็จะมีโอกาสว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะอะไรนะหรือว่าซื้อของขวัญของฝากอะไรแพงๆมาให้นะคะเพราะว่าไพ่ฝั่งเขาเนี่ย Ace of Pentacles นะคะมีการยื่นข้อเสนอกันอะไรกันบางอย่างแล้วไพ่จบสถานการณ์ใบกลางในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะมันเป็น The Sun นะคะสิ่งใดที่เคยขอกันเคยคุยกันนะคะจะสำเร็จนะคะอย่างที่ต้องการภายในเดือนนี้นะคะถ้าแต่งงานกันแล้วนะคะแล้วก็กำลังรอน้องรอลูกอยู่นะคะมิถุนายนขยันขยันเข้าไว้คุณมีโอกาสที่จะเรียกว่าน้องจะมาในเดือนนี้ได้นะคะไพ่ค่อนข้างดีมากนะคะแล้วก็คุณน่าจะมีโชคลาภอะไรบางอย่างจากแฟนคุณหรือว่าผ่านแฟนคุณมาหาถึงคุณด้วยนะคะไพ่ค่อนข้างโอเคนะคะ ทีนี้นะคะพอมาดูคำแนะนำอีกใบหนึ่งนะคะ Share your gifts นะคะไพ่ใบนี้บอกถึงเรื่องของการแบ่งปันนะคะ อย่างแฟนคุณเนี้ยนะคะเขาอาจจะเตรียมของขวัญเตรียมอะไรบางอย่างไว้ให้คุณนะคะไพ่ใบนี้แนะนำคุณว่าถ้าเขาให้อะไรคุณมาคุณก็ลองแชร์ในสิ่งที่คุณนะสามารถแชร์ได้ให้เขานะคะไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นของแพงเหมือนกันก็ได้นะคะแต่ทีนี้นะคุณอาจจะแบบลงมือลงแรงกับการทำขนมทำอาหารหรือทำอะไรสักอย่างที่คุณทำขึ้นมาด้วยฝีมือของคุณเองอะลองให้เขาทำดูลองให้เขาชิมดูให้เขาได้แบบว่ารับรู้หรือว่ารู้ซึ้งไปถึงแบบน้ำใจของเราบ้างว่าเรารู้ซึ้งถึงความพยายามของเราบ้างนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้บอกนะคะแล้วก็หาเวลาไปทานข้าวนะคะหาเวลาแบบอยู่ในบ้านอยู่ใช้ชีวิตที่มีคุณภาพอะใช้เวลาที่มีคุณภาพอะอยู่ด้วยกันนะคะ โอเคค่อนข้างดีนะ มาต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวราศีกันย์ ไพ่ของคุณนะคะคุณเป็นไพ่5เหรียญนะ สภาวะจิตใจคุณไม่ค่อยโอเคนะกับในเรื่องของความรักนะคะไม่ว่าคุณจะมีคนคุยหรือจะไม่มีคนคุยก็ตามนะคะภาวะจิตใจคุณคุณรู้สึกอ้างว้างคุณรู้สึกแบบเหมือน มีคนคุยก็จริงแต่ว่าเขาไม่สามารถจะแบบตอบโจทย์หัวใจคุณได้เต็มที่อะนะคะคุยกันก็เหงาห่างกันไปก็รู้สึกแบบยิ่งเขาก็ยิ่งห่างไปหาคนอื่นนะคะไพ่ฝั่งของทางคนคุยของคุณเนี่ยมันเป็น King of Wands อย่างเงี้ยนะคะเขาคุยกับคุณนะคะไม่ว่าจะนานขนาดไหนก็ตามทีแต่เขาก็ไม่เคยหยุดที่จะวอกแวกไปถึงคนอื่นสักทีนะคะแล้วช่วงนี้มันยิ่งชัดเจนด้วยว่ามันคล้ายๆกับหนึ่งถ้าเขาไม่ได้มีใครอยู่แล้วนะคะสองก็คือเขากำลังเหมือนเขากำลังไปติดใครบางคนแบบชนิดที่เรียกว่าคือแทบไม่มีเวลาให้คุณเลยอะ แล้วทีนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบมันไม่ไหวจะไปต่อมันไม่ไหวแล้วอะหัวจิตหัวใจเราก็ไม่รู้จะเยียวยาอะไรยังไงนะคะคุณจึงเลือกตัดสินใจที่จะเดทก็คือตัดสินใจที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ลงคือคุณคงจะไม่ไปต่อแล้วจริงๆอะอยากที่จะจบอยากที่มันจะแบบว่าไม่เอาละฉันอยากจะมาเอาเวลาที่เหลือมาฮีลใจตัวเองดีกว่านะคะเนี่ยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้มันอาจจะถึงจุดที่คุณจะเฮ้ยมันไม่โอเคอีกต่อไปแล้วนะคะแต่ไพ่คำแนะนำก็ยังขึ้นมาดีนะคือได้ invest in your spirit ไม่ว่าคุณจะรู้สึกย่ำแย่ขนาดไหนก็ตามทีนะคะคุณก็ยังมองโลกในมุมดีอยู่เสมอว่าเฮ้ยแค่คนคนเดียวอะคุณตัดทิ้งไปอะแต่มันก็สามารถที่จะหาใหม่สามารถที่จะแบบปลูกต้นรักต้นใหม่ขึ้นมาได้อีกนะคะคุณยังคงมีความหวังอยู่เสมอนะโอเคช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนแบบหัวจิตหัวใจเรามันไม่ไหวจริงๆอะนะคะอาจจะต้องใช้เวลาผ่อนพักบ้างหรือใช้เวลาในการแบบฟื้นฟูตัวเองบ้างนะคะคุณก็ยอมรับช่วงเวลาที่มันเจ็บปวดตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวเองขึ้นมาก็แล้วกันนะคะไพ่ยังคงให้ความหวังกับคุณว่า ต้นไม้มันปลูกวันนี้แปลว่าอีกปีนึงข้างหน้า2ปีข้างหน้ามันก็จะโตไปกว่าเดิมแน่นอนนะคะคุณไม่มีทางที่จะจมอยู่กับความเจ็บแบบนี้ไปได้นานหรอกนะคะสุดท้ายมันก็จะจางหายไปตามกาลเวลาให้โอกาสเวลาบ้างก็แล้วกันนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะใครสนใจอยากจะมาเช็คดวงดูดวงส่วนตัวหรืออาจจะมา ถามไถ่นู่นนั่นนี่โน่นอะไรก็ได้นะคะก็ลอง แอดไลน์ ID นี้มาก็แล้วกันนะคะนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย